สวัสดีนะครับ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ ในวันนี้ก็เป็น เย็นวันหยุดนะครับ ที่ผมถ่ายทำตรงนี้ก็คือมันก็จะเป็นหลังโลตัสลพบุรีนะครับ ที่มีคนมาวิ่งออกกำลังกาย แต่ก็ยังมีพื้นที่โล่งๆ เพื่อที่จะ บินได้สักนิดหน่อยนะครับ ผมไม่ได้บินไกลอะไรมากมาย แล้วก็บินแค่ในช่วงที่แบบว่าเป็นเวิร์กที่แบบ ปลอดภัยนะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นลานปูนโล่งๆนะครับ ก็เป็นอยู่ในช่วงที่แบบว่าผมบินแล้วไม่มีอันตรายกับคนอื่นนะครับ แต่ก็ต้องบินระมัดระวังด้วยนะครับ วันนี้ก็เข้ามาในส่วนของความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ในเรื่องของ การหาพิษศูนย์ มีเพื่อนๆ ที่เป็น FC นะครับ โทรมาคุยในวันนี้ คุยไปตั้งประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ 2 ชั่วโมง ผมคุยกับเขาประมาณ 2 ชั่วโมง เกี่ยวกับในเรื่องของ การตั้งค่าพารามิเตอร์ที่กล่อง Beast X นะครับ แล้วก็ 2 ก็คือการแก้อาการหางโบกหางวืด ต้องทำยังไงนะครับ ผมก็อธิบายไปให้เพื่อนๆฟังแล้ว แล้วก็ ผมก็เลยมาเป็นคอนเทนต์ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือ ก็จะเป็นในเรื่องของการหาพิษศูนย์นะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันอยู่ 3 เรื่องนะครับ ที่ผมได้อธิบายให้กับ สมาชิกหรือเพื่อนๆที่โทรเข้ามาสอบถามนะครับ 1ครับในเรื่องของการ หาพิษศูนย์ 2 แก้อาการหางวืดนะครับ ด้วยการลดพีทเพิ่มรอบ นะครับ แล้วก็การตั้งค่าพารามิเตอร์ที่กล่อง Beast X เวอร์ชัน3นะครับ จริงๆแล้วกล่อง Beast X เวอร์ชัน3เนี่ยก็จะเป็น กล่อง Beast X ที่ เป็นกล่องมาจากเยอรมันนะครับ ซึ่งมีมาตั้งแต่ ประมาณ 7-8 ปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งผมตอนนั้นผมกำลังอยู่ในช่วงหัดเล่น ผมก็จะเล่นเป็นเวอร์ชัน3 แต่ตอนนี้มันมีเป็นเวอร์ชัน5 แล้วนะครับ เป็นพัด V5 เพราะฉะนั้น ในค่าของพารามิเตอร์นะครับ คือผมก็จะตั้งเป็นค่าโรงงานอ่ะในวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันครับในเรื่องของการหาพิษศูนย์นะครับ การหาพิษศูนย์คืออะไรนะครับ การหาพิษศูนย์ก็คือ เวลาที่ฮอเรา hop อยู่ข้างหน้านะครับ การหาพิษศูนย์นะก็หมายความว่า stick คันเร่งของเราเนี่ย จะต้องหาตำแหน่งที่ฮอ มันอยู่ในระดับที่เราต้องการให้ได้เนี่ยแหละครับคือการหาพิษศูนย์ stick ของเราเนี่ย เดี๋ยวเรามันจะ linear เองนะครับ นิ้วโป้งข้างซ้ายของเราเนี่ย มันจะ linear เองว่า อยู่ในตำแหน่งตรงไหน ถึงฮอเราจะอยู่ข้างหน้าเราแบบนี้ได้ ในกรณีที่เพื่อนๆเล่น pitch ที่เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น pitch 12 pitch 13 นะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องหา pitch ศูนย์ยากหน่อย หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับว่าเฮ้ยมันหายากตรงไหนกับการที่เล่น pitch เยอะ อ่ะ ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คือว่าเวลาที่ฮอเราลอยอยู่นะครับ เราจับวิทยุนะครับ เร่งคันเร่งขึ้นมา แบบนี้นะครับเร่งคันเร่งขึ้นมา ถ้าเราเร่งคันเร่งขึ้นมาเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะเยอะเกินไปนะครับฮอมันก็จะวืดขึ้นถูกไหมครับ แต่ถ้าเราเอา stick ลงมามากจนเกินไปฮอมันก็จะวูบลง เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ stick ที่เราควบคุมให้ฮอมันอยู่ในระดับหน้าของเราได้เนี่ย เดี๋ยวนิ้วเรามันจะไปควานหาเองนะครับ นี่แหละคือการหา pitch ศูนย์นะครับ คือการหา pitch ศูนย์ เดี๋ยววันนี้ผมจะ hop ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าในการหา pitch ศูนย์เนี่ย มันต้องทำยังไงนะครับ การใช้ stick นิ้วโป้งข้างซ้ายเนี่ยนะครับ ปกติแล้วเนี่ย pitch ศูนย์เนี่ยก็คือ base อ่ะมันจะอยู่ในระดับเสมอกับพื้นโลกนะครับ เอา stick มาตรงกลาง เอา stick มาตรงกลางนะครับ แล้ว base อ่ะมันจะอยู่ในระดับน้ำกับพื้นโลกนะครับ เพราะฉะนั้น stick มันจะต้องเร่งขึ้นมาเกินครึ่ง พอถึงจะอยู่ในระดับที่โอเคนะครับ ต้องให้ base มันเปิดหน้านิดนึงเพื่อที่จะให้ดันฮอขึ้นมาจากพื้นโลกนะครับ เพราะฉะนั้นการหา pitch ศูนย์เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็ไม่ว่าใครจะเล่น pitch เยอะ pitch น้อยนะครับ การหา pitch ศูนย์เนี่ยก็คือก็ต้องหาให้ได้นะครับ แต่ว่าในกรณีที่ผมจะบอกตรงนี้ก็คือว่าถ้าเราเล่น pitch น้อยๆนะครับ ถ้าเราเล่น pitch น้อยๆเนี่ย เราจะหา pitch ศูนย์ได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลาที่ฮอเราหงายท้องอยู่อย่างเงี้ย stick เราต้องดันลงมาถูกไหมครับ พอ stick เราดันลงมาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเล่น pitch เยอะ พอเราเอา stick ขึ้นนิดนึงปุ๊บฮอก็ดีดขึ้นเอา stick ขึ้นโทษทีนะฮะ ถ้าเราเอา stick ลงนิดนึงอ่ะฮอก็จะดีดขึ้น พอเอา stick ขึ้นนิดนึงฮอก็จะมันก็จะดิ่งลง เพราะฉะนั้นในการบินหงายท้องเนี่ย การหา pitch ศูนย์เนี่ย เราไม่ต้องเล่น pitch เยอะมากนะครับ เราเล่น pitch แค่ประมาณ 9 แล้วเราก็เพิ่มรอบเอา แล้วมันก็จะทำให้หางเราเนี่ย มันไม่โหลดรอบไปด้วยนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดก็คืออย่าเล่น pitch เยอะจนเกินไป เราเล่น pitch ที่มันน้อยๆนะครับ ไม่ต้องเล่นเยอะ เล่นน้อยๆ แต่ไม่ต้องน้อยจนเกินไปนะครับ เอาแค่ประมาณ 9 ไม่ต้องเกิน 10 แล้วเราก็ไปแต่งรอบเอานะครับ สมมุติเราเล่น pitch น้อย รอบเราน้อยตามไปด้วย มันก็จะบินย้วยนะครับ เราก็ไปเพิ่มรอบเอา พอรอบมันมากรอบหางก็มากตามไปด้วยนะครับ พอรอบหางมันมาก ปุ๊บเนี่ยก็คือเราก็ หางมันก็จะไม่โหลดรอบ พอมันไม่โหลดรอบปุ๊บหางมันก็จะไม่โบก เวลาที่เราชุดขึ้นลงหนักๆนะครับ เพราะฉะนั้นการหา pitch ศูนย์เนี่ยสำคัญแล้วก็การปรับแต่ง pitch นะครับ อย่าเล่น pitch เยอะจนเกินไป นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะบินให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าการ hop การหา pitch ศูนย์เนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายวิทยุด้วย แล้วก็ถ่ายเจ้าตัวฮอให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ กับการหา pitch ศูนย์นะครับ ก็พร้อมแล้วนะครับ กับการ hop แบบ หา pitch ศูนย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่า normal หรือว่าจะเป็น ท่า หงายท้องนะครับ ก็เริ่มเลยนะฮะ ก็ใช้ FORZA 450 ในการบินเหมือนเดิมนะครับ ก็คือสังเกตนิ้วข้างซ้ายนะของผมมันจะ มาเด้งขึ้นเด้งลงนะครับ แบบนี้นะครับ คือการหา pitch ศูนย์นะครับเนี่ยครับ พอเราตบท่านี้นะครับเราก็ เลี้ยง pitch นะครับ นิ้วโป้งข้างซ้ายของผมนะมันก็จะควานหาตำแหน่งที่ฮอมันอยู่ในระดับหน้าให้ได้นะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ นิ้วโป้งข้างซ้ายเดี๋ยวเรามันจะรับรู้เองนะครับ ว่าเราควรจะอยู่ในตำแหน่งที่ตรงไหนนะครับ ในการหา pitch ศูนย์นะครับ แบบนี้นะครับ หันสี่ทิศนะครับ ก็หา pitch ศูนย์ไปด้วยแล้วก็ hop ไปด้วยนะครับ มันจะทำให้เราเกิดความแม่นยำในเรื่องของการบินนะครับ ไม่ว่าจะตบท่าไหนนะครับ เราก็ หา pitch ศูนย์นะครับ นิ้วโป้งข้างซ้ายเรามันก็จะรู้ตำแหน่งเอง อันนี้คือเป็นในเรื่องของ pitch บวกนะครับ เดี๋ยวเราไปดู pitch ลบกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเดินหงายท้อง นะครับ แล้วก็ hop แบบนี้นะครับ สังเกตว่า stick นิ้วโป้งข้างซ้ายของผมเนี่ย มันจะลดตำแหน่งลงนะครับ เกินครึ่งนะครับ มันก็จะเลี้ยงให้ฮอมันอยู่กับ ที่ให้ได้นะครับ ประมาณนั้นนะฮะ นะครับ ไม่ว่าจะหันหัวไปทางขวา นิ้วโป้งข้างซ้ายของเรามันก็จะเลี้ยงนะครับ ให้ฮอมันอยู่ในระดับหน้าเราให้ได้นะครับ ถ้าเราดันลงปุ๊บฮอก็ดีดขึ้นนะครับ ถ้าเราเอา stick ลงมาฮอมก็จะดูดลงมาข้างล่างนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ต้องระวังนะครับกับ มือใหม่ที่กำลังบินฝึก hop อยู่นะครับ นี่แหละคือการหา pitch ศูนย์นะครับ ที่เราได้ยินในวงการเขาพูดกันว่า ไปหา pitch ศูนย์หรือยังนะครับ การหา pitch ศูนย์คืออะไรเนี่ยแหละครับ คือการ ใช้นิ้วโป้งข้างซ้าย นะครับ ใช้นิ้วโป้งข้างซ้าย ในการควบคุมให้ฮอมันอยู่ในระดับหน้าเราให้ได้นะครับ อันนี้จะเป็น invert นะครับ หันหางเข้ามาหาตัวนะครับ หันไปทางขวานะครับ แล้วก็ควานหา pitch ศูนย์นะครับ เราพยายามอย่าเล่น pitch เยอะนะครับ เราเล่น pitch น้อยๆเราจะได้ หา pitch ศูนย์ได้ง่ายนะครับ ถ้าเราเล่น pitch เยอะนะเราก็จะดึงดังดึงดังเวลาที่ฮอมันเข้าท่าต่างๆ เราก็จะควบคุมฮอได้ยากนะครับ ถ้าเราเล่น pitch เยอะ แต่ถ้าเราเล่น pitch น้อยนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยควบคุมฮอได้ แล้วก็หา pitch ศูนย์ได้ง่ายกว่านะครับ หันหางเข้าแล้วก็ hop นะครับ หันหัวไปทางขวาแล้วก็ hop นะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่สาธารณะนะครับ หลังโลตัส เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมบินเนี่ยผมก็จะต้อง สร้างความกดดันให้กับตัวเองน่าดูเหมือนกันนะครับ หันหัวเข้ามานะครับ หันหัวเข้ามา หันหัวไปทางซ้ายนะครับ หันหัวไปทางซ้าย แล้วก็ hop ให้ได้ หา pitch ศูนย์ให้เจอนะครับ เนี่ยแหละครับคือการหา pitch ศูนย์ ข้อดีของการเล่น pitch น้อยๆเนี่ย มันจะทำให้หางเราเนี่ย มันแม่นนะครับ หางมันจะไม่วอบแวบ หางมันจะไม่วืดเวลาที่เรา จะเด้งขึ้นเด้งลง หรือว่าจะ บิน hop ท่าไหนก็ตามนะครับ เนี่ยครับ ผมก็หมุนช้าๆกันรอบทิศนะครับ มันก็จะฝึก basic ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ กับการบินแบบ หา pitch ศูนย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่า normal หรือว่า invert นะครับ เราก็ต้องหา pitch ศูนย์ให้เจอนะครับ นะครับ ก็ นะครับ ก็มีเป๋นิดนึงนะครับ แต่เราก็ต้องควบคุมฮอให้ได้นะครับ หันหัวเข้านะครับ หันไปทางซ้ายนะครับ การหา pitch ศูนย์นิ้วโป้งข้างซ้ายของเรา มันจะไม่อยู่เฉยนะฮะ มันก็จะ แต่ผมไม่มีเวลาที่จะไปก้มดูนิ้วของผมนะครับ ตาผมจะมองฮอ นะครับ มองฮออย่างเดียวนะครับ นะครับ โอเค ก็พอได้แล้วนะครับ กับ การบินแบบว่าหา pitch ศูนย์ ตัดโหนแล้วก็ลงจอดนะครับฮอ JR FORZA เป็นฮอที่เอาไว้ฝึกพื้นฐานได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับ ผมนะครับ แต่คนอื่นก็ต้องค้นหาเอานะครับ ว่าเราจะชอบฮอแบบไหนอะไรยังไงนะฮะต้องหาตัวเองให้เจอนะฮะ ส่วนสำหรับตัวผมเองเอกสายหมุนก็ Forza 450